ตอนที่ 1745 หวยคงได้แต่ตัวสั่นสะท้าน เพราะว่ากลิ่นอายพลังที่หลินเทียนปลดปล่อยออกมานั้น มันทั้งทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งพลังแห่งโชคชะตานั้นได้เข้าปกคลุมรอบตัวของเขาเอาไว้แล้วในตอนนี้ ซึ่งพลังดังกล่าวนั้นมันพิเศษเป็นอย่างมาก เพราะมันสามารถเพิกเฉยต่อระดับพลังบ่มเพาะต่างๆได้ เพราะด้วยพลังระดับเทพแท้จริงของอีกฝ่ายกลับไม่มีผลต่อพลังแห่งโชคชะตาที่ถูกใช้โดยเขตแดนราชานิรันดร์เลยแม้แต่น้อย เพราะหากเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วโดยระดับการบ่มเพาะของหลินเทียนในตอนนี้มันช่างเปราะบางเป็นอย่างมาก และในเวลานี้เสียงพุ่งผ่านอากาศพลันดังขึ้น พร้อมกับความเร็วอันน่าตกตะลึงที่ก่อให้เกิดเสียงแตกหักพร้อมกับเสียงบทขยี้ที่ดังออกมาจากมิติรอบข้าง หลังจากได้ถูกคลื่นพลังดังกล่าวซัดสาดเข้าใส่ ในตอนนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลินเทียนที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน มันก็ทำให้อีกฝ่ายหวาดกลัวจนไม่สามารถกล่าวคำใดได้ จนกระทั่งหลงลืมต้นกำเนิดแก่นพลังที่อยู่บนแท่นบูชา และรวมไปถึงไม่คิดจะจับกุมหลินเทียน เพื่อจะแย่งชิงเจดีย์ราชันอมตะอีกต่อไป ซึ่งในหัวของอีกฝ่ายในตอนนี้คิดเพียงแค่ว่าจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพื่อรักษาชีวิตของตนเอาไว้ เพราะถึงอย่างไรกลิ่นอายพลังที่หลินเทียนปลดปล่อยออกมาในตอนนี้ มันก็ทรงพลังถึงขั้นน่ากลัว พร้อมกับดวงตาที่ดูแปลกๆคู่นั้นราวกับอีกฝ่ายเป็นปีศาจร้ายที่พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ขณะจ้องมองออกไปยังทิศทางที่หวยคงกำลังหลบหนี นั่นจึงทำให้เขาก้าวเดินออกไปด้วยความเร็วที่รวดเร็วกว่าหวยคงไม่รู้กี่เท่า และในชั่วพริบตานั่นเอง เขาก็ไปปรากฏอยู่ตรงหน้าหวยคงแล้วในตอนนี้ นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่ตัวสั่นสะท้านขณะจ้องมองออกไป จะเจ้า บุ่ม หมัดที่สั่นสะเทือนพื้นที่โดยรอบได้ถูกปลดปล่อยออกไป ซึ่งพลังแห่งการชกนี้เต็มไปด้วยความอาฆาต ขณะที่ประสานรวมไปพร้อมกับพลังแห่งโชคชะตา ขณะที่หลินเทียนส่งเสียงคำรามออกมาร่างของหวยคงที่ปะทะเข้ากับหมัดนี้ก็ได้ถูกบดขยี้จนกลายเป็นหมอกโลหิตที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ขณะที่ผมสีดำของหลินเทียนยังปลิวไสวโดยไร้สายลม ราวกับอีกฝ่ายในตอนนี้เป็นยมทูตแห่งความตายยังไงอย่างนั้น ในขณะที่ตัวเขาก้าวย่างออกไป พร้อมกับเปลวเพลิงแห่งโทสะ ขณะที่ร่างวิญญาณของหวยคงได้หนีออกไปอย่างทุลักทุเล ก่อนจะก่อกายหยาบขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสีหน้าที่ซีดขาว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตอนนี้อีกฝ่ายดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก สายตาของหลินเทียนยังคงจ้องมองไปทางหวยคง ขณะที่เขายังคงก้าวเดินเข้าหาอีกฝ่ายทีละก้าวทีละก้าว พร้อมกับดวงจันทร์สีดวงทั้ง 18 ดวง ที่สะท้อนเงาออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว นั่นจึงทำให้หวยคงอดที่จะก้าวถอยออกไปไม่ได้ และต้องการจะหลบหนีออกไปอีกครั้ง แต่พบว่ามิติโดยรอบกลับถูกปิดผนึกเอาไว้ด้วยพลังแห่งโชคชะตา โดยที่ฝ่ายก็สามารถสัมผัสถึงมันได้ และมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะบุกทะลวงออกไปจากที่แห่งนี้ ด้วยระดับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา ไม่อย่าเข้ามา เมื่ออีกฝ่ายมองเห็นหลินเทียนที่กำลังก้าวเดินเข้ามาทีละก้าวพร้อมกับจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว มันก็ทำให้เขาอดที่จะก้าวถอยกลับไปไม่ได้ พร้อมกับความหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาของอีกฝ่าย ก่อนที่จะชี้ออกไปทางจีจิงหลิงที่อยู่ด้านข้างของแท่นบูชา พร้อมกับตะโกนออกมา เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นพ่อของนาง เป็นพ่อผู้ให้กำเนิด พวกเรามีความเกี่ยวข้องทางสายเลือด ส่วนเจ้าเองก็เป็นสายกับนางไม่ใช่หรือ ฉะนั้นแล้วเจ้าไม่สามารถสังหารข้าได้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนก้าวเดินออกไปตรงหน้า พร้อมกับร่างกายที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความโกรธและจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวราวกับเขาในตอนนี้ไม่ได้ยินซุ้มเสียงใดๆจากโลกภายนอก และปรากฏเพียงจิตสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาทางสายตาเท่านั้น เขาได้จ้องมองออกไปทางหวยคง พร้อมกับเลือดที่หลั่งทะลักออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างอีกครั้ง ก่อนจะทำให้พื้นที่โดยรอบทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก่อนที่สายน้ำแห่งโชคชะตาสายหนึ่ง จะไหลบ่าเข้าใส่ทางหวยคงอย่างรุนแรง ทันใดนั้น มิติโดยรอบก็เกิดการบิดเบี้ยว พร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากสายธารแห่งโชคชะตานั้น ไม่เพียงแต่เป็นกลิ่นอายที่แข็งแกร่ง แต่ราวกับเป็นท้องฟ้าพื้นใหญ่ ที่สามารถบดขยี้ทุกสรรพสิ่งโดยรอบได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหวยคงในตอนนี้ร่างกายของอีกฝ่ายได้แต่สั่นสะท้านเพราะต้องการจะหลบหนีออกไปจากที่แห่งนี้ แต่ในเวลานี้นั้น พื้นที่โดยรอบกลับถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งโชคชะตา ซึ่งทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้แม้แต่น้อย ในวินาทีต่อมา สายธารแห่งโชคชะตาอันกว้างใหญ่นี้ได้ไหลกดทับลงมา โดยที่ไม่มีอะไรสามารถขวางกั้นมันได้ ก่อนที่ร่างกายครึ่งซีกของอีกฝ่ายจะถูกกลืนหายไป ในขณะที่ยังเหลือร่างอีกครึ่งซีกที่พยายามดิ้นรนอยู่เท่านั้น หวยคงได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ซึ่งครั้งนี้สายธารแห่งโชคชะตานั้นน่ากลัวกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่า เมื่อร่างกายของอีกครึ่งของเขาถูกบดขยี้ไปแล้วนั้น ร่างวิญญาณของอีกฝ่ายก็ถูกบดขยี้ไปครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน หยุด อย่าสังหารข้า ได้โปรด หยุดมือก่อน เสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนได้ถูกส่งออกมา และในวินาทีต่อมานั่นเอง มันก็เงียบลง พร้อมกับสายธารแห่งโชคชะตา ที่ไหลผ่านกบร่างและจิตวิญญาณอีกครึ่งของอีกฝ่ายไป ก่อนที่กลิ่นอายของอีกฝ่ายจะถูกลบหายไปจากสวรรค์และโลกอย่างสมบูรณ์ ในสถานที่ไกลออกไป เหล่าตาเฒ่าทั้งเก้าของเผ่าวิญญาณภูต ได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ขณะจ้องมองออกไปทางหวยคงในตอนนี้ เพราะหลินเทียนที่อยู่ในระดับราชานิรันดร์กลับเรียกใช้พลังแห่งโชคชะตา จัดการกับหวยคง จนอีกฝ่ายถูกลบหายไปจากโลกใบนี้นะนี่เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เหล่าตาเฒ่าทั้งเก้าได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนในตอนนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังยืนแข็งค้างราวกับเป็นก้อนหินในตอนนี้ ซึ่งหลินเทียนได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมา ถึงขั้นทำให้ผืนฟ้าต้องสั่นสะเทือน พร้อมกับกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขายิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น พร้อมกับร่างกายที่ถูกปกคลุมไปด้วยเลือด เขาได้จ้องมองออกไปทางชายชราทั้งเก้าราวกับเป็นปีศาจร้ายที่พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ก่อนที่เขาจะพุ่งตรงเข้าหาอีกฝ่ายในทันที เมื่อต้องเผชิญหน้ากับท่าทีของหลินเทียนในตอนนี้ นั่นจึงทำให้ตาเฒ่าทั้งเก้าได้แต่สั่นสะท้าน พร้อมกับขอร้องให้หลินเทียนหยุดมือ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้มันจะเป็นไปได้อย่างไร แม้พวกเขาจะพยายามสื่อสารกับหลินเทียน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่พวกเขากำลังสื่อสารกับหลินเทียนนั้น มันไม่สามารถส่งไปถึงเขาได้ ณ ด้านข้างของแท่นบูชาในตอนนี้ จีจิงหลิงได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียนในเวลานี้ พร้อมกับสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณว่า หลินเทียนในตอนนี้ได้ถูกครอบงำด้วยความโกรธแค้น นั่นจึงส่งผลให้นางได้แต่ตะโกนออกไป พร้อมกับความกังวลที่ปรากฏขึ้น ท่านพี่ หลินเทียนได้กำลังก้าวเดินออกไป พร้อมกับสีหน้าราวกับผีร้าย ซึ่งกำลังพุ่งตรงเข้าหาตาเฒ่าทั้งเก้าของเผ่าวิญญาณภูต ในขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร โดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงออกมาจากทิศทางหนึ่ง พร้อมกับหันหน้ามองออกไปทางจีจิงหลิง ในขณะที่เนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับสายธารโลหิตสองสายที่ไหลผ่านสองแก้ม ก่อนที่น้ำตาของจีจิงหลิงจะสะท้อนถึงความกังวลในแววตาของนาง แต่หลังจากที่ผ่านไป3ลมหายใจ ร่างกายของเขาก็ได้สั่นสะท้านขึ้นมาทันที ก่อนที่จิตสังหารและความโกรธแค้นในแววตาของเขาจะค่อยๆจางหายไป ก่อนที่แววตาของเขาจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้น จิงหลิง เขาได้พึมพำสองคำนี้ออกมา ก่อนที่ความขุ่นมัวในดวงตาของเขาจะค่อยๆจางหายไป พร้อมกับปรากฏร่างเงาของจีจิงหลิงที่ชัดเจนขึ้นในแววตาของเขา และในเวลานั้นเอง เขาได้กักเลือดออกมาคำโต พร้อมกับจ้องมองออกไปด้วยสายตาที่พร่ามัว ขณะจ้องมองออกไปยังจีจิงหลิงที่อยู่ด้านข้างของแท่นบูชา โดยท่าทีที่ยากลำบาก ก่อนจะมองออกไปทางจีเย่ที่อยู่ในอ้อมแขนของนาง เมื่อเห็นจีเย่ที่นอนอยู่ตรงนั้น โดยไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย มันก็ส่งผลให้เขาได้แต่ตัวสั่นสะท้านอีกครั้ง พร้อมกับหันศีรษะจ้องมองออกไปทางแท่นบูชาอีกครั้ง ในขณะที่ดวงตาของเขาสั่นไหว พร้อมกับสายธารโลหิตที่หลั่งไหลออกมา ถึงขั้นทำให้แท่นบูชาสั่นไหว จนเกิดรอยแตกแยก ก่อนที่แก่นพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ จะถูกห่อหุ้มด้วยพลังแห่งโชคชะตาที่เหลืออยู่ ก่อนที่เขาจะดึงกลุ่มก้อนพลังนี้เข้ามา และคว้าจับเอาไว้ ก่อนจะไปปรากฏตัวที่ด้านข้างของจีจิงหลิงในทันที ก่อนจะส่งกลุ่มก้อนพลังดังกล่าว เข้าสู่ร่างของจีเย่ในทันที แก่นพลังเหล่านี้ล้วนแต่เป็นพลังต้นกำเนิดของเหล่าอัจฉริยะในเผ่าวิญญาณภูต ซึ่งพวกมันล้วนแล้วแต่ถูกสั่งสมมานับหมื่นปี และที่สำคัญกว่านั้น กลุ่มก้อนพลังงานเหล่านี้ยังมีจำนวนที่มากกว่าของจีจิงหลิงในตอนนั้นอีกด้วย ซึ่งในเวลานี้แม้แก่นกำเนิดพลังของจีจิงหลิงเหมือนจะเหือดแห้ง แต่ในสายตาของเขาในเวลานี้กลับสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าด้วยแก่นพลังอันยิ่งใหญ่นี้ มันสามารถเติมเต็มแก่นพลังดั้งเดิมของจีเย่ และยังมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่า แก่นพลังชีวิตของจีเย่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และในเวลานั้นเอง แก่นกำเนิดพลังที่ไม่มีสิ้นสุด ก็ค่อยๆหลั่งทะลักเข้าสู่ร่างของจีเย่ภายใต้พลังแห่งโชคชะตา ที่ค่อยๆชักนำพลังเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของนาง ก่อนที่ประกายแสงดังกล่าวจะค่อยๆจางหายไป จากนั้นเมื่อผ่านไปชั่วครู่สีเลือดฝาดก็ค่อยๆปรากฏขึ้นที่สองแก้มของจีเย่แม้นางในตอนนี้จะยังอยู่ในขั้นวิกฤตและยังไม่ตื่นขึ้น แต่ไม่นานหลังจากนั้นจู่ๆที่หน้าอกของอีกฝ่ายก็ค่อยๆกระเพื่อมขึ้นลง พร้อมกับลมหายใจแห่งชีวิตที่ค่อยๆลุกโชนขึ้น